โอ้สัตว์เริ่ม เสียงดังเลยไอ้
Keep moving. We haven't got much time.
เหี้ย
We have to get to the house.
อ่ะ
Wait a minute.
ให้เราเปิดรายการ
I used to live around here.
วันนี้สนุกด้วยนะครับ
Not anymore, Danny, but there's something in that house we need.
เหมือนเดิม คือเกม Manhunt อีก แล้ว
Something you left for yourself. We've got to be quick.
เพื่อนคือในเรื่อง
This is the first place the project will look for us.
นี้ผมได้แอบไปเล่นมาส่วน หนึ่งแล้ว รำคาญ cutscene ไอ้เหี้ยเบื่อ กูต้องฆ่าไอ้สัตว์
Watchdogs. They got here fast. Who are they? They're the Project X cleanup crew. Shit! We have to earn a freedom. We're gonna fight back. Alive. You're getting bumped up.
ไอ้สัตว์เอ้ยเห็นกูไอ้เหี้ย งามไส้มาถึงมันก็เอากูเลยไอ้เหี้ย อยู่ถึงมันก็เอากูใหญ่เลยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ กูว่าตายแน่ไอ้เหี้ย
You guys gonna sit and watch? Hey, freak, what are you running for?
เออ เออ มึงอ้วกแล้วไอ้เหี้ย มึงอ้วกแล้วแดนนี่มึงอ้วกอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ย ในระหว่างกูอ้วกมึงยังกูจะอ้วกที่นี่อีกเหรอ นี่อะไรวะ สะบัดสะบัดนะมัน เออนะเอาถุงพลาสติกไอ้เหี้ยเอ้ย เออนี่คือที่ไหนวะเนี่ย มีพวกมึงนะไอ้สัตว์ มีพวกมึงแค่นี้ใช่ไหม นี่เท่านั้นแหละไอ้สัตว์เจอพวกมึงไอ้เหี้ย กูอาห้าเลยไอ้เหี้ย อะไรวะ มึงเอาเมื่อไหร่ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้ชิ้นนี้แฉลงว่ะ มึงได้แฉลงเหรอไอ้สัตว์ กลัวนะ ง่ายเยอะเลยสัตว์วิ่งหนีดิไอ้เหี้ย
Curses! I lost him!
หนีกว่าเหี้ยง่ายกว่าเยอะ เออกดยังไงวะ อ๋อสวยแล้วมึงเอ้ย ถึงเราเป็นชีพเลยไอ้เหี้ย บาโซลิน นี่คือเจ้านี่คือตาของเจ้า
Finish him.
เออ บันเทิงเหรอวันเนี้ย โคตรบันเทิงเลย มันจะกลัวทำไมทำเหี้ยอะไรมันจะฆ่ามึงนะเว้ย บันเทิงมึงไม่ได้ได้วุฒิถาวรมาใช้แล้ว อ๋อเหี้ยเอาติดเอาติดติดมึงจะติดเหี้ยนักหนาวะ อะไร เออกด ปีนขึ้นไป มีไหม อ๋อเหมือนก็ตัวนี้เคยความสนใจของแดนนี่มาก่อน
This is the place. You left a drug in there that'll clear your head.
ทำไมรู้สึกว่าทำไมต้องได้ค่าคนอีกแล้ววะเหี้ย สภาพกว่าอย่างนี้นี่มัน แงะน้อยหน่อยไอ้เหี้ย อะไรวะ ไม่เอานะมึงไม่เอานะ
What happened here?
The project happened here. Search all the cabinets and trunks.
ให้หาสักอย่าง อ๋อ อะไรวะนั่นอ่ะ
Am I going crazy?
มันคืออะไรวะ แดนนี่บ้ามึงนี่บ้ามึงเหรอไอ้เหี้ย โอ้ หดหู่ไอ้เหี้ย เออ บ้านกูกูมาทำเหี้ยเลย ไปลงไปอย่างนี้แม่งเลย Break open the คืออะไรวะ มันคืออะไร มึงให้กูทำอะไร แล้วมันให้กูหาอะไรวะ เออ มันให้กูหาไอ้เหี้ยอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวงั้นขอตัดไปแล้วกันไอ้เหี้ย เพื่อไม่ให้การเสียเวลา โอเค ผู้ชม อาจจะผมไม่อ่านโพยมาเนี่ย หรือไปหามาเนี่ย รู้ว่าต้องไปหา เขาเรียกว่าอะไรวะ หาภาพตัวอย่างแป๊บ เนี่ย กรอบพวกเนี้ย คือถ้าคือโลกลมๆเนี้ย เราหา
Try the bathroom.
เนี่ย มันให้กูหาอะไรอีก มึงบอกว่าคือต้องฆ่ามึงใช่ไหม ฮะ แม่งขึ้นมาแล้วไอ้สัตว์ เออ
Kill him.
เอาวะ ไอ้เหี้ย ฆ่าแม่งตรงนี้เลยไอ้สัตว์
I need assistance!
โอ้ย ลมกูไอ้เหี้ย
How many fists will it take? They're mine for yours, Danny. It's simple.
เออ มึงเอาไหมล่ะไอ้เหี้ยนี่ มึงเอาไหมล่ะ ไอ้ห่า คิดว่าสองลุงคิดว่ามึงเท่เหรอฮะ คิดว่าใส่ถุงเรื่องที่มึงเท่เหรอ เออ ไอ้พวกนี้นี่ ไอ้สัตว์ ว่านอนสอนง่าย มึงไม่จบเหรอไอ้เหี้ย มึงไม่จบเหรอ
Watch dogs! Watch dogs! Murdering.
ไอ้เหี้ยไม่จบ ไอ้นี่ไม่จบ ไอ้สัตว์ไม่จบเหรอ ไม่จบเหรอไม่จบเหรอฮะ
Come on!
ไม่จบเหรอ เออ โอ้กว่าจะตายเยี่ยเลยแต่กูตกบ้านเลย ผูกชีเฉลยหมาหมูไอสัตว์ อ่ะ แล้วกูจะเข้ายังไงอีเรื่องหนึ่งไอสัตว์ มันจะเข้ายังไงวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเขาตัดไปดูแป๊บ โอเคกูรู้แล้วว่าทำยังไงเฮ้ยเอ้ยเซ็งชิบเป๋งเลย อ่ะ เดี๋ยวรอไปที่เงาดำแป๊บไอสัตว์ ไอ้เหี้ยมันก็เล็งยากเล็งเย็นชิบหายเลยเว้ย มาแล้ว มาแล้ว เออก็นำหวดมาอย่างนี้เลย มา ไอ้สัตว์เกมการระบายอารมณ์ก็เกมนี้แหละ อ๋อเฮียเอาเฮียติดบั๊กเอาติดบั๊ก เฮียติดบั๊กเอาติดบั๊กไอ้เฮียเจริญเลยไอ้เฮียวันนี้ เฮ้ยได้ว่ะ <laughs>
That's it, Danny. An eye for an eye.
อาสัตว์อยู่เลือดก็กลับมาเต็ม เฮียอะไรเนี่ย อีกตัวหนึ่งในห้องน้ำไอ้เหี้ย มึงโผล่ไปอย่างเท่โอ้โหมึงฟากูก่อนเลยไอ้เหี้ย มึงฟากูก่อนเลย มา กูทำไมเสียงมันเบาไปวะไอ้เหี้ย setting มาเสียงมันเบาเถอะวะ ไปดูท่านผู้ชมปรับแป๊บ โอเค เดี๋ยวเอาให้แน่ใจก่อน เออกดกลับมาได้ยินไอ้เหี้ย ทีนี้เขาคิดที่เอาไปทักทายเพื่อนบ้านมันไอ้สัตว์ มาแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมาแล้ว
Shit, another watchdog. Take him out.
Damn fleas, crotch itching.
เออ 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 เอามาล่ะ ไอ้สัตว์ ขอบวกหน่อย ร่างกายปะทะร่างกายปะทะ ว้าว
You know this place, the project.
ก็จบก็เสียเวลาไปมาพอครับสำหรับเกม Manhunt ภาค 2 นะครับถ้าใครจะดูอีกก็อย่าลืมกดlike Subscribe กับช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อช่องเรานั้นมีการดำเนินการที่ดีขึ้น ถ้าถามว่าเสียงไม่ต้องเปลี่ยนใจหรอกไอสัตว์ไม่มีไมค์ แล้วกูจะไปไหนต่อล่ะก็ไม่รู้ แต่ที่แน่คืออยู่ตรงนี้แล้ว จบไปได้หนึ่ง chapter ใหญ่ๆก็ต้องขอกราบเท่านั้นให้ทุกท่านกดฝากกด like subscribe ช่องนี้ด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น ก็ลาก่อนกับทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ